สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องหนึ่งสวัสดีค่ะแฟนเพจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เต๋า
Kitsadagoodcar ของเรานะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับเต๋าแล้วก็น้องหนึ่งนะคะ เราสองคนนะคะ มากับรถ SUV วันนี้นะคะ กับ Kitsadagoodcar ที่เก่าเวลาเดิมนะคะ มาก็กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยนะคะ มาพร้อมกับรถ SUV
ใช่ครับ
นะคะ เป็นรถ7ที่นั่งนะคะ
ฮอตมากตอนนั้น
ฮอตมากร้อน
<laughs>
<laughs> ฮอตมากคือเป็นรถที่เราจัดโปรโมชั่น hot price นะคะ
ใช่ครับ
จากราคาคันนี้เท่าไหร่ 469,000บาท
ใช่ครับ วันนี้ลดลงไปอีก
นะ
20,000 บาท
20,000 บาท
นะครับ
นะคะ เป็นรถ hot price นะคะ อยู่หน้าเว็บไซต์แล้วก็อยู่หน้าเพจของ Kitsadagoodcar เลยนะคะวันนี้เป็นเครื่องเบนซินกับเครื่องดีเซล
ครับ
2 รุ่น 2 แบรนด์ที่จะมานำเสนอนะ ใครชอบเป็นแบบว่าดีเซลนะคะ ก็เล่นเป็นดีเซล
ก็เป็นคันนี้ นะครับ คันนี้
ใครชอบแบบดีเซลมาดูคันนี้ก่อนนะคะ น้องหนึ่ง
นะครับ เป็น MU-7 นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี
ค่ะ
11 ตัวอะไรครับพี่เต๋าครับ
คันนี้จะเป็นรุ่น Super Titanium ค่ะน้องหนึ่งปี
นะครับ
2011 นะคะ
Super Titanium นะครับ เห็นได้เลยนะครับ จมูกเขานะครับ ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับ
ค่ะ เป็นรถ SUV ที่เป็นรถ7ที่นั่งไปกันได้หลายคนแล้วก็เป็นเครื่องดีเซล
แล้วเนี่ยเหงื่อซึมแล้วร้อนจริงๆนะ
เหงื่อซึม อากาศร้อนนะเดี๋ยวเรารีบไปเครื่อง
เครื่อง 3,000 นะครับ
3,000 นะคะคันนี้
เครื่อง 3,000 นะครับ แล้วก็มาดูไฟหน้านะครับ ที่เขาเรียกว่าตัวนี้ยังเป็นไฟ หน้าข้าวหลามตัดนะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะ
จ้ะ
ตัวนี้นะครับ
นะคะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Super Titanium น้องหนึ่ง ถ้าเป็นโฉมเนี้ยมันจะมีทั้งหมดด้วยกัน
ครับ
3 รุ่นนะคะ
ครับผม
MU-7 นะคะ มันจะมีด้วยกัน 3 รุ่นก็คือรุ่น Gold Series รุ่น
ครับ
Super Platinum แล้วก็รุ่น
ครับ
Super Titanium
ครับ
พอเป็น Super Titanium แล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวเครื่อง VGS
ครับ
นะคะ VGS ก็จะมีจมูกอย่างที่น้องหนึ่งบอกนะคะ
จมูกใหญ่ๆหายใจสะดวก
ค่ะ นี่นะคะ ต้องเป็น VGS นะคะพอ
นะครับ
VGS ก็คือจะเปลี่ยนโฉมเลยตัวนี้คือโฉมสุดท้ายนะคะของ MU-7 คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวมุกนะคะ
สวยมากเลยครับคัน
สีขาวมุกเห็นไหมถ้าอยู่ในแดดจะเป็นประกายสวยงามมาก
นะ
กระจังหน้าเขาจะไม่เหมือนใครโฉมนี้นะน้องหนึ่ง ปกติเราจะเจอกระจังหน้าเป็นซี่ๆแต่ตัวนี้เขาจะออกแบบมาไม่เหมือนใคร
ตัวนี้ ยื่นออกมานะ
ยื่นออกมานูนๆขึ้นมา
ยื่นออกมานะครับ ให้ดูแปลกตานะครับ ดูสวยงามขึ้นนะ แล้วก็มีกล้องด้วย ส่วนเรื่องช่วงล่างนะครับ เป็นที่รู้กันอยู่แล้วนะครับ ว่า MU-7 ช่วงล่างเขาดี
นะคะแล้วน้องหนึ่งตัวนี้นอกจากจะเป็นสีขาวมุก
นะครับ
นอกจากจะเป็นตัวท็อปสุดแล้วมันยังเป็นตัวพิเศษด้วยเขาเรียกว่าตัว Groovy option ที่เพิ่มมาก็คือของแต่งนั่นเองนะคะ
ใช่ครับ
แล้วคันนี้นะคะจะมี rack หลังคาด้วยนี่ยกไปเลยเอาไปทั้งคันเลย ไม่ว่าคุณจะใส่
ใช่
เรือเนาะน้องหนึ่งเวลาเราไปต่างจังหวัดเนาะรถ SUV เวลามีแหลกหลังคา
เรือแคนู เรือแคนูลำเล็กๆนะครับพายนะครับพาย
เรือแคนนูน นะคะ อ่ะ
เรือยางก็ได้ครับ
เรือยางได้
แต่ว่าต้อง
นะคะตุ๊กตายางก็ได้
นะ
ไม่ใช่นะคะเราใส่ของได้เยอะแล้วก็รับน้ำหนักได้นะคะแหลกหลังคาอย่างดีออกศูนย์เลยอ่ะเห็นไหมคะ
กำลังเหลือๆนะครับ
ตัวกูวี่เห็นไหมคะชุดแต่งสเกิร์ตสีขาวด้วยนะคะเป็นตัวพิเศษอ่ะคันนี้ไฟโปรเจคเตอร์แล้วก็มีไฟสปอตไลท์ด้วย
ชุดแต่ง นะ พอมาดูข้างๆนะครับก็จะมีราวบันไดนะครับแล้วก็ กาบนะครับตัวนี้นะครับเป็นชุดแต่งของเขานะครับตัวนี้แล้วก็บอกนะครับเครื่อง 3.0 นะครับตัวนี้เป็น VGS แล้วนะครับเทอร์โบ
ค่ะ แล้วนี่นะคะแม็กเขาก็จะเป็นแม็กคือชุดแต่งของเขาเลย
ใช่ครับ
ชุดแต่งนี้นะคะแม็กจะเป็นสี hyper นะคะ
กระจกมองข้างนะครับจะมี ไฟเลี้ยวในตัวนะครับทำให้มันดูสวยงามนะครับดูทันสมัยขึ้นนะ
ค่ะ
ชุดแต่งนะครับมีกันศาสตร์นะครับ
กันศาสตร์
มือจับเป็นโครเมียมนะครับ
รับน้ำหนักได้เกิน200 โลนะข้างบนหลังคาเนี้ย
คุณพี่เต่าก็น้ำหนักแค่45 โลนะครับท่านลูก่ค้าที่น่ารักทุกท่านแต่แค่เวลามันออกกล้องมันอาจจะเป็นเหมือนดาราหน่อยนะครับขยายนิดนึง
ใช จริงๆ ใช่
<laughs> นะครับพอมาดูข้างหลังนะครับตัวนี้อ่านว่าอะไรครับคุณพี่เต๋าครับ
Super Titanium นะคะ
นะครับก็คือที่สุดแล้วครับของ MU-X
ค่ะ
ไอ้ MU-7
เป็นรุ่นท็อปสุดของ MU-7 ค่ะ Isuzu MU-7 ปี
MU-7
2011 Super Titanium นะคะตัวนี้คือตัวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ
ใช่ ไทเทเนียมนะครับตัวท็อปสุดนะ
อ่ะ นี่นะคะ ข้างหลังก็จะมีกล้องหลัง
ไทเทเนียมนะครับแล้วก็ Primo ขับ2นะตัวนี้ไม่ได้ขับ4นะครับก็คือขับ2นะครับก็เหลือเฟือเลยนะครับเพราะว่าขับ4บางทีใช้งานในเมืองนะครับมันอาจจะสิ้นเปลืองเรื่องน้ำมันเกินไป
จ้ะ ใช่สิ้นเปลืองน้ำมันแล้วก็ไปแบกชุด
นะครับ
4 wheel ด้วยนะคะทำให้รับน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ
ใช่ครับ ครับ
มิว Isuzu MU-7 ปี 2011 รุ่น Groovy รุ่นพิเศษนะคะคันนี้
นี่นะครับมันดึงขึ้นได้นะ ทำให้มันกว้างขึ้นนะครับมีช่องวางของนะครับกว้างขึ้นนะ
ค่ะ
ก็ ถือว่า เป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะครับถ้าใครจะนั่งนะครับเป็นรถที่บอกได้เลยนะครับคุณพี่เต๋าแถวที่3ไม่อึดอัด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็น Fortuner อึดอัดแน่นอน
ค่ะ
นะ
ถ้าไปกันหลายๆคนเนาะ
แต่ เนี่ยแถวที่ 3ไม่อึดอัดนะครับ
เราไปกันได้ทั้งเนี่ย 7-8 คนไปได้หมดนะคะหรือว่าจะเบียดกันเข้าไปหน่อยนะคะหรือว่าใครมีลูกเล็กเด็กแดงไม่อยากให้นั่งข้างในก็สามารถปูพื้นนั่งตรงนี้ได้นั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะ
ใช่ครับ
เห็นไหมข้างในอู้ข้างในสวยน้องหนึ่งข้างในเป็นเบาะหนังสีครีม
ใช่
นะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยเห็นไหม เขาเรียกสีดำๆนั่นน่ะเขาเรียกอะไรนะพี่เต๋าจำไม่ได้ มันเป็นเหมือนลายไม้นะปกติจะเป็นลายไม้เนาะ
ลายไม้นั่นแหละครับแต่ว่ามันเป็นเหมือน <laughs> เขาเรียกผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะครับตัวนี้แต่ว่ามันก็สีดำนะครับ
มันจะเป็นรุ่นพิเศษของเขามันคือตัว
ใช่ ปกติมันไม่มี
ค่ะเป็นตัวสเปคของเขาเลยรุ่นฟูบี้นะคะ
ใช่ ใช่ครับ
โอ้โหข้างในสวย
แล้วก็มีหน้าจอนะครับสัมผัสเกียร์ออโต้
ค่ะ
นะเบาะหนังก็ยังไม่ขาด
นี่นะคะเกียร์สวยนะคะเกียร์ ผู้หญิงก็ขับได้เนี่ยสบายมากเลย
นั่งสบายไหมครับ
ค่ะ เห็นไหมคะ
ตัวนี้นะครับดูนะครับคอนโซล
เป็นจอนี่นะคะน้องหนึ่ง หน้าจอเป็นจอทัชสกรีนนะคะมีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะเป็นรุ่น
ใช่ครับ
Super Titanium เลย
ใช่จะมีแต่เฉพาะตัวท็อปนะครับกล้องหน้า
ใช่ค่ะแล้วก็มีทีวีด้วยนะคะ
ถูกต้องนะครับ
อันนี้คือสเปคออกศูนย์หมดเลยนะน้องหนึ่ง
ใช่แล้วก็แอร์นะครับก็จะเป็นแอร์นะครับเป็นช่องนะครับแอร์ราวไปจนถึงข้างหลังนะครับแต่ว่าเขาจะวางระบบแอร์ไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ภาย ใช่ ค่ะใช่แล้ว
มันจะมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ข้างหลังก็เป็นหลุม
เป็นแยกซ้ายแยกขวาเลยแอร์
ใช่ครับ ตรงนี้นะครับกดให้ลูกค้าดูหน่อยนะครับเป็นตัวกดลงมานะครับ ไว้วางแก้วได้นะครับวางแก้ววางขวดน้ำเล็กๆได้นะครับ
ค่ะนะคะ Super Titanium เครื่องนะคะฝาครอบเครื่องจะเป็นสีเงินนะคะนี่ฝาครอบเครื่องเป็นสีเงินมีจมูกเขาเรียกว่า VGS ตรงนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง เทอร์โบแปรผันแล้ว
เป็นแล้วครับ
นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะเป็นเครื่อง
ครับ
iTech VGS ประหยัดน้ำมันกำลังขับเคลื่อนดีมากๆเครื่อง 3,000 นะ
จัดไฟแนนซ์ได้เท่าไหร่ครับพี่เต๋าครับ
คันนี้ถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะดาวออกรถอยู่ที่ 30,000 บาท
30,000 บาทนะครับ
เครดิตดีดาว 30,000 บาทนะคะคันนี้นะคะจากราคา 469,000 บาทเหลือเพียง 449,000 บาท
อ่ะนะครับพี่เต๋าครับเราไปดูรถอีกค่ายหนึ่ง
อ่ะดูดีเซลแล้วเดี๋ยวเราไปดูเบนซินนะคะตัวนี้จะเป็นโตโยต้านะคะเป็นรถนั่งเหมือนกันนะคะรถแวนนะคะนั่งได้7คนนะคะตัวนี้
เราไปดูเบนซิน ของสามห่วง
Toyota Innova ตัวนี้นะคะแล้วก็เป็นตัวพิเศษอีกเหมือนกันน้องหนึ่งและที่สำคัญเป็นรถ
ใช่ครับ ใช่
hot price เหมือนกัน
แล้วทำไมเราต้องเล่นแต่ตัวพิเศษ
ฮะก็เราชอบพิเศษอะขนาดเรากินก๋วยเตี๋ยวเรายังกินพิเศษเลย
<laughs> นะ
สีขาวเป็นตัวท็อปนะคะเป็นรุ่นพิเศษของ Toyota Innova
ครับ
ไม่เคยเป็นแท็กซี่มาก่อนไม่เคยเป็นรถเช่าไม่เคยเป็นรถวิ่งสาธารณะคันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นจาก 349,000 บาทเป็นรถครอบครัว
ครับ
เหลือเพียง 329,000 บาทจัดไฟแนนซ์ได้เต็มผ่อนอยู่ประมาณ 6,500 บาทผ่อนนานสุด
ใช่
84 เดือน
6,500 บาทนะครับก็ถือว่าเดือนหนึ่งนะครับไม่แพงนะครับวันละ 200 กว่าบาทนะครับรถ
ค่ะ ค่ะ
Innova นะครับ Innova กับ Fortuner นะครับฝรั่งก็ชอบเลือกใช้1 นะครับเพราะว่าภายในมันกว้าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภายในมันกว้างนั่งสบายเพราะฝรั่งเขาตัวใหญ่
ค่ะ
นะครับเขาจะไม่เอารถคันเล็กๆเขาก็เลยมี Innova กับ Fortuner สังเกตดูนะครับที่รับแขกพวกฝรั่งนะครับตามสนามบินตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกถ้าใครอยากเอาไปใช้งานแบบนี้นะครับ
ค่ะ ปะน้องหนึ่งดูออปชั่นหน่อย
มานะครับ ให้ดูกันนะครับไฟนะครับข้างหน้านะครับก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับตัวนี้มีชุดแต่งด้วยนะครับข้างหน้า นะครับป้ายทะเบียนสวยนะตัวนี้เพิ่งออกมาเลย
ค่ะป้ายนี้เลยค่ะ285ป้ายสวยออกทุกงวด
<laughs> แล้วก็ ล้อนะครับเป็นล้อแม็กนะครับมาจากเจ้าของเดิมนะครับ
เครื่องเบนซิน
VVTi
VVTi เครื่องเบนซินนะคะติดแก๊ส LPG หัวฉีดนะคะคันนี้เต่ารับประกันได้เลยว่ารถสวยแน่นอนนะคะ
ไฟท้าย
รถสวยรถบ้านด้วย
ชอบไฟท้ายมาก
อ่ะไฟท้ายจะเป็นไฟท้าย2สี
ใช่ครับถือว่าสวยนะครับตัวนี้
ค่ะ
นะ
เห็นไหมคะข้างในกว้างนั่งสบายห้องโดยสารใหญ่นะคะ
ดูแอร์ก่อนครับดูช่องแอร์ก่อนนะครับนี่แหละครับจุดเด่นของ Innova นะครับนั่งทุกที่แอร์โดนทุกคน นะครับไม่ต้องแย่งกัน
อ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้
นี่นะครับมันจะ
เบาะจะไปเกี่ยวตรงนู้นอ่ะ
ตรงนี้นะครับมันจะ นะครับมันจะไปเกี่ยวนะครับแต่ว่าเราต้องปรับสายเพิ่มขึ้นนะครับ
เก็บไว้เห็นไหม สำคัญตรงไหนคะเบาะชิดนะคะรุ่น G ก็คือถ้าเรามีของเยอะๆเนี่ยเราพับเบาะเก็บเนาะแล้วเรานั่งกันไป4คนข้างหน้าได้นะคะโดยไม่ต้องมานั่งข้างหลัง
ใช่ครับ ใช่ เห็นไหมครับสวยนะครับเดี๋ยวไปดูภายในอีกนิดนึงก่อนจะไปดูข้างหน้านะครับ
ป่ะ ป่ะ
เปิดประตูได้เลยนะครับฝั่งนั้น นะ
นี่นะคะชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเป็นรุ่น Toyota Innova Exclusive นะคะปี 2011 นะคะตัวนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มหรือจัดได้เกินนะคะจัดได้เกินเลย นี่แผงประตูนะคะจะมีลายไม้นะคะลายไม้สวยโตโยต้าเขาจะเน้นลายไม้เนาะ
ใช่ครับ
เขาจะมีลายไม้หลายๆลายหลายๆแบบลายไม้เข้มลายไม้อ่อนแล้วแต่รถแล้วแต่รุ่นนะคะบางคันทำลายไม้เข้มแต่คันนี้ทำลายไม้อ่อนมานะคะทำให้ดูรถสว่างขึ้นแล้วก็ แมทกับภายในที่เป็นสีครีมนะคะ ห้องโดยสารกว้างนั่งสบายนะคะที่สำคัญคนตัวใหญ่ก็นั่งได้นะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากันนะคะข้างในสวยมากนะคะคันนี้ ป้าน้องหนึ่ง
นะครับ
อ่ะ
นะครับตัวนี้นะครับ ก็มาดูนะครับว่าภายในห้องเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับ เป็น ลักษณะนะครับ
นี่นะคะเครื่อง 2,000 รุ่น VVTi นะคะเครื่องตัวนี้ใช้กับเครื่องพวกคัมมารี่ โตโยต้าอันติสนะคะเครื่อง 2,000 นะคะฉะนั้นเวลาการซ่อมบำรุงรักษาก็ง่ายอะไรก็ถูกนะอะไรศูนย์โตโยต้าได้หมดเลยนะคะคันนี้
ใช่ ใช่ครับ เป็นเครื่อง
นะ
วางขวางนะครับ ตัวนี้ขับหลัง
จ้ะ
นะครับเป็นเครื่องขับหลังนะก็ถือว่าให้กำลังที่ดีนะครับแล้วก็
ดูแลรักษาง่าย
เป็น ใช่ครับดูนะครับดูแบบไม่ยุ่งยากนะครับแบบง่ายๆนะครับระบบแต่คงทนนะครับของโตโยต้านะ
คันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นนะคะ hot price อยู่ที่ จากราคา 349,000 บาท เหลือเพียง 329,000 บาท
29,000 บาท
Toyota Innova เครื่อง 2000 2.0G นะคะ ปี 2011 รุ่น Exclusive นะคะ อย่าลืมนะ ราคา hot price อยู่นะ ตัวนี้นะ บอกเลยว่าพิเศษจริงๆสำหรับลูกค้า VIP ของ Kitsadagoodcar อ่ะเดี๋ยวเรามาปิดกันที่ตรงนี้นะ2คัน 2 รุ่น 2 แบรนด์วันนี้ที่เต่ากับน้องหนึ่งนำมาเสนอเป็นรถ
ครับ
hot price ทั้งคู่นะ รุ่นแรก Isuzu MU-7 ปี 2011 เครื่อง
ครับ 3,000 VGS
3,000 Super VGS Super Titanium
ครับ ครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับเป็นโตต้านะครับ Innova เครื่อง 2,000 นะครับ ปี 2011 ราคา 349,000 บาท เราไม่ขายนะครับ เราไปทิ้งทะเลเรียบร้อยนะครับ วันนี้เราจะขายแค่ราคา 329,000 บาท ใครที่สนใจนะครับ รถทั้งคู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Isuzu นะครับ mu-7 หรือ Innova ติดต่อได้ที่
0832222203ค่ะ
นะครับ หรือผมนะครับตอง 10868656996 นะครับบันทึกเบอร์ขึ้นไลน์นะครับผมตองหนึ่งกับคุณพี่เต๋านะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าทุกท่าน
ค่ะ ค่ะ อ่ะ
ฝากกดนะครับติดตามเพจนะครับ Facebook นะครับของ Kitsadagoodcar และก็กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับใน YouTube ช่องYouTube Channel นะครับของ
ใช่ค่ะ
Kitsadagoodcar วันนี้ผมกับพี่เต๋า
ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน
ก็ ต้องลาจริงๆแล้วนะครับ
นะคะ ขอให้ลูกค้าพักกลางวันทานข้าวกันอย่างอร่อยนะคะสำหรับวันนี้เต่ากับพี่หนึ่งขอลาผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
<laughs> ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ